คลิปนี้ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยค่ะ เมื่อนักแสดงหนุ่มบอยปกรณ์ได้แจ้งข่าวเศร้า พร้อมกำหนดการของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ โดยงานนี้บอยปกรณ์ก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นว่าคุณแม่เดินทางไกลแล้วครับ เรียนเชิญทุกท่านมาส่งคุณแม่ครับ พร้อมอีโมจิหัวใจสีขาว และรูปยกมือไหว้ ซึ่งกำหนดการงานศพของคุณแม่งามทิพย์จะจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน
วันที่เจ็ดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ โดยในวันที่ เจ็ด มิถุนายนจะมีการรดน้ำศพในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และสวดอภิธรรมเวลา สิบเก้านาฬิกา และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน เมรุสอง เวลา สิบสามนาฬิกาท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนๆ
ค่ะ
ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจอย่างมากมายค่ะ ทางช่อง DN2Party ก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะคะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ